สวัสดีครับ เอฟ ซี ของลุงบุญสวนครับผมวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม เริ่มต้นที่รถประจำตำแหน่งของลุงคนสวนนะครับผมล้อเดียวนะครับใช้ใช้ทนมากนะครับใช้มาเป็นปีแล้วนะครับไม่เคย ไม่เคยสูบ หรือว่าไม่เคยซ่อม เขาเรียกปะยางเลยนะครับเพราะว่าเป็นยางตันเนาะ ก็มีมะละกอลูกนึงอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวลุงจะไว้ ต้มกินจิ้มน้ำพริกน้ำพริกปลาทูนะฮะ <laughs> นะครับอาหารพิเศษของลุงคนสวนนะครับผมเนี่ยนะฮะอ้าวมาเริ่มที่รถประจำตำแหน่งของลุงคนสวนนะครับผมแล้วก็มาทางนี้นะครับผม ตรงแนวนี้นะครับลุงก็กำลังจะวางท่อน้ำนะครับจากเฟสสองมานะครับท่อน้ำสองนิ้วนะครับเพื่อที่จะมาเข้า มาที่อ่างลอยที่อยู่หน้ากระต๊อบน้อยของลุงคนสวนนี่นะครับผมเนี่ยอันนี้ถมไปแล้วนะครับเป็นอ่างลอยแล้วจากอ่างชามเป็นอ่างลอยไปแล้วนะครับผม อ่าทีนี้เอ่อ ตรงนี้นะครับผมลุงก็จะให้รถแบ็คแบ็คโฮนะครับ ขุดนะครับเพราะว่าดินมันแข็งนะพอมันแห้งเนี่ยมันขุดไม่ได้เลยนะครับผมถึงแม้ว่าดินที่มันหน้าฝนนะครับมันมันแฉะๆเนี่ยมันก็ขุดยากนะครับผมต้องอาศัยแบ็คโฮของทิศนาบนี่มาช่วยนะครับทีมงานผู้ระหงของกำนันโนดเนาะนะครับเนี่ยก็จะมาขุดข้างๆนี่นะครับผม เพื่อที่จะวางท่อน้ำนะครับผม สองนิ้วนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยที่ลุงจะวางท่อน้ำมันต้องขุดนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ที่ลุงปรึกษากับน้าต่องนะครับผมเจ้าของ สวนพระงามเกษตรอินทรีย์นะครับผม ที่เป็นวิทยากรแล้วก็เป็นเป็นครูในหลักสูตรโคกหนองนาโมเดลให้ลุงคนสวนนะครับผม นะครับท่านแนะนำไว้ว่าให้ตั้งแท้งตรงนี้เนี่ยสามเมตรนะครับผมเพื่อรับน้ำจากหกเมตรทางโน้นนะครับมาขังไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อเอามาใช้ในสวนเฟสหนึ่งนะครับเพื่อจะได้มีระบบน้ำหยด ใช้เองนะครับผมโดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้ามากนะครับก็คือ ใช้ไฟฟ้า ปั๊มน้ำนะครับขึ้นมาไว้ที่แท้ง อันแรกนะครับแท้งแรกหกเมตรเนี่ยนะครับผมแล้วก็เอามาขึ้นแท้งสามเมตรตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็เอาสามเมตรเนี่ยไปใส่ในอ่างลอย ที่อยู่หน้ากระต๊อบนะครับแล้วก็เอาไปปล่อยรดน้ำ นะครับในระบบน้ำหยดให้ทั่วทั้งสวนเลยนะครับผมเดี๋ยวต่อไปลุงก็เชื่อว่าความสมบูรณ์ของสวนนี้ก็คงจะมาเพราะว่าระบบน้ำนี่สำคัญนะครับลุงไปเรียนที่ไหนก็บอกว่าระบบน้ำนี่สำคัญที่สุดนะครับถ้าระบบน้ำไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งคิดการใหญ่ในการทำการเกษตรนะครับผม <laughs> นะครับเนี่ยนี่ก็จะเป็นอ่า เขาเรียกนะเป็นเป็นอ่าหลัง กระต๊อบน้อยของลุงคนสวนนะครับผมที่ลุงก็จะทำฐานเพื่อที่จะตั้งแท้งสามเมตรเนาะนี่ลุงก็ทำพนังนะครับปรากฏว่าพนังพังไปแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาหยอดด้วยด้วยแบ็คโฮนะครับผมคันโน้นนะครับเนี่ยของทีมผู้ระหงนี่จอดจอดคาอยู่นะพรุ่งนี้งานจะเริ่มแต่เช้านะครับผม วันนี้ลุงจะมาเก็บภาพไว้ก่อนก่อนที่มันจะมืดกว่านี้นะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาจบกันที่สถานที่ที่จะตั้งแท้งน้ำ สามเมตรนะครับผมที่ หลังกระต๊อบน้อย ของคนจนนะของลุงคนสวนนะครับผมแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด กระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับผมสำหรับคนท่านที่เกษียณหรือว่าเกษตรมือใหม่ทั้งหลายนะครับผมทำง่ายๆแต่ได้ผลเยอะนะครับผมก็ต้องแบบที่ลุงคนสวนไปเรียนมาหลายสำนักเนี่ยลุงก็มาประยุกต์ว่าจะต้องเป็น วิธีการที่ง่ายนะครับทฤษฎีไม่ต้องเยอะไม่ต้องแบกคัมภีร์เยอะนะครับผมลงมือทำคือคำตอบนะครับอันนี้ก็ได้มาจากศูนย์ กสิกรรมไร้สารพิษ ของตะป๊อกเนาะของคลิปตะป๊อก <laughs> ที่ที่อะไรล่ะศูนย์กสิกรรมไร้สารพิษที่ที่วังน้ำเขียวนะครับผมเอาละครับคลิปนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าอย่าลืมติดตามกันนะครับผมแฮปปี้ทุกท่านครับ บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ